วิ่ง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 ไปเลย
เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา
หนึ่ง
ทายมาได้เลย ฟังนะ
เอาขึ้นเลยลูกเอาละมือขึ้นบนหัวลูก
เอาจริง เรายกเท้าเหมือนคุณครูค่ะ ยกสูง
โทรศัพท์
หนึ่ง สอง สาม สี่
เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ถ่ายมาได้เลย ฟังนะ
เอาไปเร็ว
ไฮติดตามไอชานีในช่องฟิวค่ะ
ตามจังหวะที่คุณครูเคาะค่ะ
นก
เดินไปฟังไป
เดินไปฟังไป
เสียงอะไรต่ออะไร
เสียงอะไรต่ออะไร
เสียงเล็กเสียงใหญ่
เสียงเล็กเสียงใหญ่
แวบไปแวบมา
แวบไปแวบมาเดินไปฟังไป
เดินไปฟังไป
เสี ยงอะไรนักหนา
เสียงอะไรนักหนา
ใครรู้ก็บอกมา
ใครรู้ก็บอกมา
ถ่ายมาได้เลย ฟังนะ
ครับเสียงเครื่องดนตรีเมื่อสักครู่ที่ครูเคาะเสียงอะไรครับเอนจิน
แคบง แคบง สวัสดีค่ะหนูชื่อพัชราพรพันธ์ชิรัตน์ค่ะชื่อน้องพันธ์ค่ะวันนี้หนูจะมาตอบคำถาม
เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้คือเสียงอะไรคะ
เสียงแทมโบลีนค่ะ สวัสดีค่ะ
เสียงที่เด็กๆได้ยินเมื่อกี้คือเสียงอะไรคะ
แทมโบลีน
ฟังก่อนนะ
เสียง แทมโบลีนค่ะ ให้ฟังในหนูชื่อน้องเพียวค่ะ
ค่ะเสียงที่เด็กๆได้ยินคือเสียงอะไรคะ
เชียร์แทมโบลีนฟังคุณ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์มาค่ะ
น้องเอวาคะ น้องเอวาทราบไหมคะว่าเสียงที่น้องเอวาได้ยินเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะ
ของสั่นค่ะ
เอนจินได้ยินเสียงอะไรครับ
คือการเสียงเรือเกิน สวัสดีค่ะหนูชื่อพัชราพรพานิชรัตน์ค่ะ ชื่อน้องพันธ์ค่ะวันนี้หนูจะมาตอบคำถามค่ะ
เสียงที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติมีเสียงอะไรบ้างคะ
เสียงสัตว์ร้องค่ะ
เสียงสัตว์ร้องมีเสียงอะไรบ้างคะ
แมวหมาไก่นกเป็ดและตุ๊กแกช้างม้าค่ะ
เสียงช้างร้องไงคะ
แปงแปง
ตุ๊กแกล่ะคะ
ตาแก่ตาแก่
เสียงแมวล่ะคะ หมาล่ะคะ
ห้องห้อง
ไก่ค่ะ
เอเอเอ
ม้าค่ะ
พี่ค่ะค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเสียงอะไรอีกคะ
เสียงฝนตกค่ะ
เสียงอะไรอีกคะ
เสียงฟ้าร้องค่ะ
เสียงอะไรอีกคะ
เสียงน้ำตกค่ะ
แล้วเราไปทะเลเราได้ยินเสียงอะไรคะ
เสียงคลื่นค่ะ สวัสดีค่ะ
เด็กๆคิดว่าเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีเสียงอะไรบ้างคะ
ฟ้าร้องฝนตก
เอนจินครับเสียงที่เกิดจากธรรมชาติมีเสียงอะไรบ้างครับ
เสียง
ฝนตกแล้วเสียงอะไรอีกครับ
เสียงแมวร้อง
เสียงแมวเสียงสัตว์ต่างๆเกิดจากอะไรนะพวกนี้
เสียงหมาร้อง
เสียงเกิดจากอะไรเนี่ย
เสียงเกิดจาก
ธรรมชาติใช่ไหมครับ
เสียงเกิดจากธรรมชาติ
หนูชื่อ
เด็กหญิงนัทนันค่ะ
เสียงจากธรรมชาติมีเสียงอะไรบ้างคะ
น้ำตก
สอง
ไม้
ฝน
ฝน
ฝนอะไร
ฝนตกฟ้าร้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ก็ฉันมีไม่ใช่ค่ะ
เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีเสียงอะไรบ้างคะ
เสียงช้างเสียงตุ๊กแกเสียงฟ้าเลก้าเสียงม้าเลก้าเลก้าเสียงลิงเลก้าเลก้าเสียงเสือเลก้าเสียงฝนตกเลก้าเสียงฟ้าขอบคุณค่ะไม่มีการสื่อสารจะมีนิ้วช่วยน้ำเพียงค่ะ
ค่ะคำถามนะคะ ให้เด็กๆบอกวิธีดูแลรักษาหูมาหนึ่งข้อค่ะ
รักษาหูไม่ไปที่เสียงนาง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ
โทรศัพท์ เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ถ่ายมาได้เลย ฟังนะ
โอเคค่ะ
Oh, you're so funny.